นี่คือเพื่อไทยหรือว่าสวฮะเนี่ย <laughs> งงอืม
คือการนิรโทษกรรมเนี่ยมันเป็นการคืนความเป็นธรรมในรูปแบบนึง
อืม
มันไม่ใช่การล้างผิดให้เป็นถูก
ก็ผมเห็นแค่นิรโทษกรรมคณะรัฐประหาร
อันเนี้ยเรียกว่าการกลับผิดให้เป็นถูก
ใช่ใช่เพื่อไทยเผยนะครับยังไม่หารือยื่นร่างกฎหมายนิรโทษกรรมประกอบร่างของก้าวไกลชี้ไม่เห็นด้วยกับการเอื้อคนจาบจ้วงครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวแชร์ให้ฟังก่อน
ครับ
ครูมานิตนะฮะสสสุรินทร์ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พรรคก้าวไกลยื่นร่างพรบนิรโทษกรรมแก่บุคคลซึ่งได้กระทำความผิดอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ขัดแย้งทางการเมืองโดยนักข่าวถามว่าทางฝั่งรัฐบาลเนี่ยจะยื่นร่างไปประกบกับพรรคก้าวไกลหรือไม่ครูมานิตเนี่ยก็บอกว่าต้องดูร่างพรบของก้าวไกลก่อนว่าระบุไว้แบบไหนหากระบุว่าให้นิรโทษกรรมแก่ผู้ที่จาบจ้วงหรือโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยส่วนตัวไม่เห็นด้วยครูมานิตย้ำนะครับพรรคเพื่อไทยเรายืนยันอยู่ตลอดว่าเราจะไม่ก้าวล่วงมาตราหนึ่งหนึ่งสองครับ
ครับ คือไม่ก้าวล่วงกฎหมายแล้วเหรอฮะ คือสรุปว่ากฎหมายนี่มันต้องถูกแช่แข็งได้ด้วยเหรอฮะ
อืมคือเพราะมันคุ้นไงว่าการให้เหตุผลแบบนี้ของครูมานิตเนี่ยคือคิดว่ามันต่างกับตอนสวบอกว่าไม่อยากให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลเพราะเรื่องหนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมนี่คือเพื่อไทยหรือว่าสวเนี่ย <laughs> งง
เออ คือบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองอะไรก็ว่าไป แต่ว่าไม่ก้าวล่วงมาตราหนึ่งหนึ่งสองคือ เฮ้ย กฎหมายมันเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น
ใช่
มันเปลี่ยนแปลงและแก้ไขได้
ใช่
ไม่มีกฎหมายใดที่เปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้
เออ
แล้วเราจะมาใช้คำว่าก้าวล่วงเหมือนกฎหมายนี้มันศักดิ์สิทธิ์ แล้วถ้าวันหนึ่งกฎหมายนี้มันผิดขึ้นมาจริงๆอ่ะ
เออ
แล้วมันจะยังไง
นั่นน่ะสิฮะ
นั่นเนี่ยฮะ เวลาเราพูดเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ย เราชอบคิดว่ามันคือการล้างผิด
อืม
แต่จริงนิรโทษกรรมเนี่ยมันคือการที่มันมีการกระทำบางอย่างที่มันไม่ควรเกิดขึ้นเช่นมีการบังคับใช้กฎหมายไม่เป็นธรรม
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย เออ มันเลยต้องมีการนิรโทษกรรมคือล้างผลพวงที่มันแย่
อืม
ไม่ใช่การกลับผิดให้เป็นถูก
อืม
เช่นในยุคเผด็จการจับคนเข้าไปขังคุกอย่างไม่มีเหตุผล เออ วันหนึ่งเปลี่ยนเป็นรัฐบาลประชาธิปไตย เขาก็นิรโทษกรรมให้ เอ่อ คนที่เป็นประชาชนธรรมดาที่อยู่ภายใต้ระบบกฎหมายที่มันผิดเพี้ยนเนี่ยให้ได้รับความเป็นธรรม
อืม
คือการนิรโทษกรรมเนี่ยมันเป็นการคืนความเป็นธรรมในรูปแบบนึง
อืม
มันไม่ใช่การล้างผิดให้เป็นถูก
ก็ผมเห็นแค่นิรโทษกรรมคณะรัฐประหารน่ะ
อันนั้นเกือบทุกฉบับเลยฮะรัฐธรรมนูญ
เข้าใจฮะเข้าใจแต่คือหมายว่าตั้งแต่เกิดมา
อ่า
ไอ้ที่เราแบบคุ้นเคยกับการนิรโทษกรรมอะผมก็จะเห็นแต่การนิรโทษกรรมอะไรแบบนี้ก็นั่นแหละแต่ท้ายสุดก็คือผูกโยงกับคณะรัฐประหาร
ตลอด ใช่
การนิรโทษกรรม
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยเรียกว่าการกลับผิดให้เป็นถูก
ใช่ใช่แต่คือพออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ที่มันเกี่ยวโยงกับประชาชนน่ะ
นั่นดิครับ
บายบาย
นั่นดิ เออ
<laughs> แล้วมาจากปากพรรคเพื่อไทย
เพื่อไทย
ครับผม